เอาต่อเลย
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาหนึ่งสองสาม อีพี่
อีกที่นะคะเอาไปพันสองเก้าสอง ค้าไซส์ใหญ่
ต้นใหญ่จังไหมคะ
ไซส์ใหญ่มาก
อีพีต้นใหญ่
ลูกค้าต้นทุนเก้าร้อยบาทขายพันสองเก้าสิบรวมส่งกำไรนิดหน่อยค่ะลูกค้า
สวยเนาะ ใบฉีกสวยสวยซะด้วย
เนี่ยแบบเนี้ย นะคะ
สวยอ่ะต้นนี้
นี่สวยเลย
กี่บาท
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบรวมส่ง
หนึ่งสองเก้าศูนย์อุ้ยได้ต้นใหญ่สวย
พัน สองร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะ
นี่ ต้นเล็กๆก็สามร้อยเก้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะสามร้อยเก้าสิบแต่นี้มันใบมันใหญ่แล้วนะคะลูกค้า
แต่นั้นสวยแล้ว
อันนี้ที่ดาวเท้า
อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
เท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบบาท
อี อีพี่อะไรนะ
อีพี่ด่างขาว
อีพี่ด่างขาวยักษ์
อีพี่ด่างขาวยักษ์นะคะ
อีพี่ด่างขาวยักษ์
มันเลื้อยนะคะลูกค้า สามเอ่อสี่ร้อยเก้าสิบรวมส่ง
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบรวมส่ง
ไอตัวนี้คุมเลยไหมคะ
อันนี้รวมส่งให้นะคะ
เอ้ยมีเสาด้วยเหรอ
มีเสามีเสานะคะมันเลื้อยพันๆกันแล้วนี่นานอยู่นะคะกว่าจะได้ขึ้นหลักแบบนี้นะ
สวยอ่ะ เอาไปเลยตัวนี้สวย
นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ
ต่อไปนะครับ มา
อันนี้เหลือนิดหน่อยลูกค้า
ขอไปเก็บไอ้ต้นใหญ่นั่นก่อน ไหมคะ นู่นนู่นไอ้สามต้นนั่นน่ะ
ยกขายก่อนไหม
ใช่
ยกยกขายก่อนเนาะค่อย
ใช่
แล้วคือเอาเอาเอาไว้นี่แหละ
ไม่ใช่ยกยก เอาไว้ตรงนี้แหละ
แต่ว่ายกขายก่อนอ่ะมา
ใช่เพราะมันสวยอ่ะ เดินหนีไม่ได้เลยตัวนี้
สวยไหมลูกค้า
ใช่สวยอ่ะ เวลามันออกมาเดี่ยวๆเงี้ยก็ มันเป็นต้นอะไรที่มองแล้วก็สดชื่นตามาก
ใบฉลุนี่เป็นมันสวยเนาะเอกลักษณ์ของเขานะคะอันนี้หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เอสเอ่อ
ใช่
อะไรนะ เล็กเชอร์
เล็กเชอรีน่า
เชอร์
น่าจะใช่นะเพื่อน
เป็นตระกูลมอนสเตอร่านะคะ
แต่ทำไมมันได้ฟอร์มสวยจังไหมคะ
สวยมาก อีกยอดหนึ่งลูกค้าเนี่ยมันมีอีกยอดหนึ่งเนี่ยขึ้นไปอย่างสวยเลยนะคะ
สวยเนาะ
นะคะ
กี่บาทตัวนี้
หนึ่งสองเก้าศูนย์รวมส่ง
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อันนี้มันเกินความสูงเกินร้อยยี่สิบปึ๊บไปรษณีย์ก็ตัดเป็นสามร้อยเลยลูกค้าเนี่ยมันแพงที่ค่าส่งนะเวลาเราแพ็คมันก็จะเนี่ยเกือบเท่าหนูเลยนะคะแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ
สูงเพื่อนตัวนี้ ใช่ ตัวนี้น่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ
นี่ประมาณนี้
ร้อยสี่สิบเซน
นะคะโอเคค่ะ
หนึ่งพันเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
รวมส่ง
รวมส่งเอาสวยๆ
มา อันนี้ นี่ค่ะที่สวนแบ่งมาให้ต้นหนึ่งสวยๆ
นี่แหละ สวย
นะคะลูกค้าดูใบใหม่
เลี้ยงได้นานมากนะครับได้ต้นใหญ่แบบนี้ใบใหญ่
แบบนี้เลยดูรากลูกค้า นานจริง
ว่าแต่ใบใหญ่จังไหมคะ
สวยมากเลยฟอร์มนี้นะคะ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ หน้าร้านน่ะหนูขายหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบวกไปอีกสี่ห้าลูกค้ามันใหญ่จริง
หน้าร้านหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
ๆแล้วก็ถางสิบห้านิ้ว ค่าส่งแพงลูกค้าจ๋า
ถังสิบห้านิ้วด้วย
ค่าส่งก็แพงลังก็แพงเนาะ <laughs> หนึ่งสามเก้าศูนย์
หนึ่งสามเก้าศูนย์
บวกสี่ร้อยห้าสิบ
บวกค่าส่งสี่ร้อยห้าสิบ
ลูกค้ามันหนึ่งแปดสี่ศูนย์ไปพันแปดอ่ะ
พันแปด
รวมส่ง
รวมส่งสิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้วนะคะ
จะให้ดูก่อน
นี่
แม่ค้าจับใบให้ดูหน่อย
ใบ
ใบใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ
ใบใหญ่ใบใหญ่ นะคะมันเป็นรูชิดแล้วอ่ะดู
ใบใหญ่พอมันเป็นรูชีสอ่ะ
พอใบใหม่ขึ้นมาก็ขึ้นมาเลย
เป็นรูชีสแล้ว
มันสวยมาก
เนี่ยสวยอ่ะ
นี่สวยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยรวมส่ง
หนึ่งพันแปดร้อยรวมส่ง ไหนวางหน่อย
วางซิมัน
วางเดียวเดียวอ่ะ
สูงกว่าพี่ไหมสูงกว่านี่ค่ะ ลูกค้านี่นี่
เอา
เมตรเมตรหกสิบ
เมตรหกสิบนะครับ
เมตรหกสิบ
เมตรหกสิบ
เมตรหกสิบนี่เข้าเข้าตัวแม่ค้าเลยนะคะ เวลาแพ็คเราต้องเอาขึ้นไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
พอเวลาแพ็คต้องเอาใบมันขึ้นไปเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ค่ะต้องเอาขึ้นไปแบบนี้นะคะ กระถางสิบห้านิ้วใบแบบ
สวยเลยเอ้า
กลมๆใหญ่ๆเลย อ่ะ อีกทีหนึ่งลูกค้าจ๋า
เอ้ยใครได้ไปดีใจด้วยสวยตัวนี้
มีต้นเดียวมีต้นเดียว
สวยสวยสวย
งามๆไปแบบไปแต่งบ้านได้แต่งร้านกาแฟเอาไว้ใน
ใช่
ร้านกาแฟใหญ่ๆได้เลยลูกค้าเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ
เอา
ห้องแอร์อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็น
นี่ใบกล้วย พิโลใบกล้วยหน้ากว้าง
ฟีโลใบกล้วยหน้ากว้าง
นะคะ อันนี้ก็ลดลงมา เกือบจะเข้าทุนแล้วนะคะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบรวมส่งให้
สวยอะตัวเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบรวมส่ง
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบรวมส่งให้
กระถางสิบสองนิ้วฟีโลใบกล้วย สวยอะตัวเนี้ย
พอขายปุ๊บแม่ค้าก็มานั่งคำนวณอีก
ใช่จะขาดทุนนะวะเนี่ย
ว่าเอ๊ะ
ขาดทุนค่าส่งแน่นอน
ถึงเปล่าวะ
เพราะต้นไม้มันใหญ่ สวย ตัวนี้เป็นฟิโลใบกล้วยนะครับเป็นใบกว้างหน้ากว้าง
ลูกค้าดูดิ ส่งแปดร้อย หนูขายหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ยังไม่ได้หัก เออ ยังไม่ได้หักค่า
เอากี่บาท
แพ็คเลยหนูได้กำไรอยู่ร้อยแปดสิบบาทต้นเนี้ยลูกค้าเอาไปเถอะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
เอา ตกลงจะขายกี่บาทรวมส่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ รวมส่งให้
เอา ฟิโลใบกล้วยหน้ากว้าง สวยสวย เออ
สวย
ได้เลย
เลี้ยงง่าย ลูกค้าเลี้ยงง่ายมาก
ใส่กระถางแล้วสวย เลี้ยงง่ายซะด้วย
โชว์ใบโชว์ก้าน นะคะ
เอา
ที่นิตยสาร ที่เขาไปลงอ่ะก็จะเป็นไม้ประเภทนี้ลูกค้ามันเลี้ยงง่ายนะคะ
ใช่ จัดจัดตามบ้านน่ะสวยเพื่อนเนี่ยเอาไปไว้ใส่เป็นตะกร้า
สวย ใช่ นะมาสวย
สวยเอา
นะคะ โอเค มาตรงนี้มาตรงนี้
มา ขออนุญาตมาเชลนี้นะครับ เชลนี้ก็จะเป็นพวกแนวไม้ด่างไม้หลากหลายสีสวยๆ เริ่มต้นกันที่
พิงค์กาแล็กซี่
พิงค์กาแล็กซี่
ยิ่งเลี้ยงพอเปิดมายิ่งสวยเลยลูกค้า
Pink Galaxy Pink Galaxy
อันนี้ลายสุเปียเลยลูกค้าดูใบใหม่ไม่อยาก
Pink Galaxy
เอาอ่านะคะห้าร้อยเก้าสิบกระถางที่หนึ่ง
กระถางสิบนิ้ว
นะคะห้าร้อยเก้าสิบกระถางที่หนึ่ง
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าเก้าศูนย์กระถางที่หนึ่ง
เอา สวย
มาอันนี้ขอหกเก้าแล้วกันลูกค้าเลี้ยงยังไงให้สวยขนาดนี้เปิดใบใหม่มาโคตรสวยเลยอันนี้หกร้อยเก้าสิบค่ะ
อันนี้หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบสวยไหม
เออสีสวยเพื่อน เอา
หกร้อยเก้าสิบกระถางที่สองค่ะ
กระถางที่สอง
มานะคะอันนี้ลูกค้าดีใจมากจะหมดแล้วนะ
ต้นไหนจะหมดแล้ว
อันนี้อันนี้พูดถึงว่าเอามาเมื่อตอนนั้นนะสิบห้ายี่สิบกระถางอ่ะว่างอยู่สามกระถางนะคะอ่ะมา
ตัวนี้เอามาสิบห้ากระถางจะหมดแล้ว
หมดแล้วเหลือเหลือแค่นี้
มาเบิลคิง เป็นต้นใหญ่สวย
ไม่ใช่มาเป็นคิงพิงปินเซต
Pink Princess
ค่ะอันนี้ใบใหม่มาเนี่ยเนี่ยเปิดแล้วนะคะลูกค้าแบบสีชมพูสีชมพูแบบนี้แล้วนะ
Pink Princess
ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ
Pink
กระถางที่หนึ่ง
กระถางกี่นิ้วเนี่ย
สิบเอ็ดนิ้วอ่ะสิบนิ้ว
สิบ
สิบนิ้วเลี้ยงยาวๆเลยเพราะว่าตอน
กระถางสิบนิ้วกี่บาทนะ
สี่ร้อยเก้าสิบตอนนี้มากระถางแปดนิ้วหนูมาเปลี่ยนให้สวยงามลูกค้า
สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
รวมส่ง
ใช่ไหม
ต่อไปก็จะเป็นกระถางที่สอง
กระถางที่สอง
สี่ร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
สี่ร้อยเก้าสิบ
Pink Princess
กระถางที่สามโอ้สองยอดอันนี้ใหญ่หน่อยแต่ว่าสีไม่ค่อยเปิด
สาม
สามสี่ร้อยเก้าสิบเท่ากัน
สี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ
เอาไปเลยสวยๆ
อ่ะโอเคต่อไปอัมโบ
ต่อไปก็จะเป็นไม้ด่างที่สวยงามก็จะเป็นอันโบนะครับ
โอ้
อันโบนะครับอันโบอันโบ
เอานี่ไปก่อน
อันโบอันโบกระถางแรกก็จะเป็นต้นนี้นะครับ
เห็นไหมลืมตลอดลืมมาเป็นเดือนแล้วลูกค้า
ลืมราคาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะลืมซื้อซื้อหลักมาให้เขา
อ๋อไม่เป็นไร
หนูลืมซื้อหลักมาให้เขานะคะหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
อันโบ
นะคะอ่ะแต่รอบหน้าจะมีอัมโบสวยๆมานะคะแต่ไม่รู้ว่าจะได้มากี่ต้นแต่จองสวยไปแล้ว
อันโบอันโบ เอาต้นนี้ไปก่อน
เอาต้นนี้ไปก่อนแต่แต่ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน
รอบหน้าอย่าไปพุ่ง ใช่รอบหน้าจะแพงกว่านี้
แพงกว่านี้
อันนี้กี่บาท
อันนี้หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
เอาหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
เพราะว่าอันนี้เลี้ยงเองมานานแล้ว
อ๋อเลี้ยงเองกันถึงถูก
แต่สวยกว่านี้อีกสิบเท่าลูกค้าหรือว่าลูกค้าจะรออาทิตย์หน้า
เอาตัวนี้ไปก่อน
จริงๆเราต้องขายอันนี้ก่อนเนาะเราไม่น่าพูดเลยนะเนี่ย
ใช่ ไม่เป็นไรซื้อรอบหน้าก็ซื้ออีก
ค่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้สวย กระถางสิบเอ็ดนิ้ว
ลูกค้าเก้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ใบใหม่
ใบใหม่กำลังมาแล้วนะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ลูกค้าดูใบใหม่มันหาเหมือนกันเลยนี่แบบนี้
เอา
เก้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง
เก้า เก้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง
เก้าร้อยเก้าสิบวันนี้ก็เลี้ยงเปลี่ยนกระถางให้จนสวยแล้วลูกค้าถึงเอาออกมาขายนี่ลากแบบนี้แหละสิบสองนิ้วที่เปลี่ยนให้สิบสองนี่เพราะว่าเผื่อลูกค้าจะได้เสียบหลักแล้วก็มัดให้เขาเป็นหลักขึ้นแบบนี้นะคะใครอยากได้หลักแจ้งหนูเดี๋ยวหนูไปซื้อมาให้
เอา ใช่
อ่ะ
มาต่อไประงด
เก้าร้อยเก้าสิบ ฮึบ
ระงดระงดระงด
มาแล้วงด
ระงด
ราคานี้แหละลูกค้ามันได้มาแพงเก้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง
โอ้ยแต่ต้นใหญ่อยู่นะไหมคะ
เก้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง
เก้าร้อยเก้าสิบรวมส่ง
เก้าร้อยเก้าสิบรวมส่งลูกค้าเป็นกระถางเอา
เก้าร้อยเก้าสิบ
กระถางแปดนิ้วก็จริงแต่ไม้ใหญ่มากสิบห้าได้สวยๆเลยลูกค้าจ๋านะคะเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ มาทิ้งท้ายเชลนี้ด้วยระงด
โคราช
ทิ้งท้ายเชลนี้ด้วยระงดเพื่อน ระงดรากยาวๆใช่
ขายราก อ่ะอันนี้หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยบาท
ราคาทุนค่ะ
ระงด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 
ราคาทุนนะคะอันนี้ต้นนี้นะคะหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อย โอเค ทิ้งท้ายด้วยระงด